สวัสดีค่ะ Jeunesse ในทีม The Icon นะคะจำปอได้เปล่าปอแจ๋วไงคะ วันนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของชาว Jeunesse ด้วยนะคะ ช่วยด้วยนะคะ ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ปอครับหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Jeunesse มาแล้ว10กว่าวัน
โอ้ยมันดีมากเลยค่ะจอร์จรู้สึกว่า <laughs> หน้าเปลี่ยนไปเลยตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าชอบหน้าตัวเองมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ว่าโม้หรือว่าอยากจะขาย Jeunesse นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคือปกติหน้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่มีก็คือพวก รอยฝ้ากระหรือว่าริ้วรอยเล็กๆค่ะปรากฏว่าพอลองทาดูแล้วเนี่ยนะคะ หน้าใสขึ้นพวกรอยแบบริ้วๆนะคะ พวกตีนหลายๆตีนเนี่ยค่ะตีนกานะคะไม่ใช่ตีนใครค่ะก็เริ่มตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าใสอ่ะคือคนก็หลายๆคนก็มองหน้าอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยพี่ปอหน้าใสขึ้นเราก็ดีใจ แต่สิ่งที่ดีใจกว่าก็คือได้แนะนำเพื่อนและเพื่อนใช้เพื่อนที่หน้ามีปัญหาหน้าดีกันทุกคนค่ะ ทุกคนโทรมาบอกว่าโอ้โหแบบ หามานานแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลหน้าให้ใสเด้งขนาดนี้ ทุกคนแบบว่า happy มากๆ แล้วเราก็เลยแบบโอ้ยดีใจได้บุญได้ตังค์ได้ทุกสิ่งอย่าง
หลังจากที่ทำมาแล้ว10กว่าวันนี้ตอนนี้รายได้เท่าไหร่แล้วครับพี่ปอครับ
ค่ะ รายได้ ไม่มากไม่มายค่ะ 30,000 กับ 800อันนี้คิดเป็นเงินไทยนะคะ
ว้าว
เมื่อกี้กดดูแล้วได้ประมาณ 30,000 กับ 800ค่ะนี่ยังมีสมัครรอนะคะ
โอ้โห
ยังไม่ได้คีย์เข้าไปอีกนะคะ
นี่ <laughs> ถือว่าไวมากครับ10วันนะฮะสุดท้ายอยากฝากอะไรให้กับชาว
ใช่
Jeunesse ครับ
อยากบอกนะคะว่าดีใจค่ะที่ได้มาเจอ Jeunesse ดีใจที่ได้มาเจอปอนะคะ ที่ช่วยแนะนำเจอเอด้วยนะคะ ที่ช่วยแนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ดีๆคือเจอผลิตภัณฑ์ดีๆที่ถูกกับหน้าเราเนี่ยทำให้หน้าสวยนี่เราก็ดีใจสุดๆแล้ว แต่เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าสวยเนี่ยมันทำให้เรามีสตังค์ในกระเป๋าด้วยนะคะ ต้องขอบคุณ Jeunesse และคิดว่าจะต้องสู้จะต้องลุย จะต้องทำให้ได้แบบเขาถามพอถามว่าอยากได้สตังค์เท่าไหร่ ก็ตอบแค่ว่าอยากได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ได้เป็นคนโลภค่ะ ไม่โลภแต่ว่าถ้าทำได้จะดีมากเลยค่ะ
ครับ
แจ๋วค่ะ
ขอบคุณพี่ปอมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ